ว่ากล้วยตากตกลงตากหรือพิจิตรคุณตอบดิฉันที
อยู่พิจิตรนะกล้วยตาก
อ้าวเขาเขียนกล้วยตาก
กล้วยตากมันตากที่ไหนก็ได้ไปเจอแสงแดดก็ตากได้แล้วเหมือนกัน
อ๋อกล้วยตากแดด
กล้วยตากแดดเดี๋ยวนี้ตากในโรงเรือนก็ได้เหมือนกันนี่
ใช่ ถูกต้องค่ะน่ารักเก่งแก้ดิฉันทุกอย่างเลยกล้วยตากที่ไม่ธรรมดาที่เพราะว่าเป็นกล้วยตากทอดของดีของอร่อยจากจังหวัดพิจิตรเจ้านี้เลยค่ะร้านนี้เนี่ยแหละ
นี่
เป็นกลุ่มของชาวบ้านตำบลทุ่งโพอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะเขารวมกลุ่มกันอยู่ละเขาจะปลูกกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องแล้วก็จะแปรรูปนะคะให้เป็นกล้วยตากไฮโซส่งขายกับลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศคือสิงคโปร์แล้วก็จีนนะในราคากล่องละ35
โอ้โห
บาทหรือว่า3กล่อง100เดียวค่ะ
แสดงว่าต่างชาตินี่ก็ชอบนะฮะแล้วก็รวมทั้งขายได้ถึงเมืองนอกเมืองนาด้วยนะนอกจากนี้ครับที่นี่เขายังมีการต่อยอดนะครับนำกล้วยตากมาชุบแป้งทอดขายในชุมชนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเพราะว่ามีความแปลกหอมอร่อยคือปกติเราจะคุ้นเคยกล้วยตากกล้วยตากอบน้ำผึ้งกล้วยตากอบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเคลือบช็อกโกแลตเคลือบสตรอเบอรี่เคลือบอะไรต่างๆนี้ก็มีเหมือนกันแต่นี่ฮะวันนี้ที่เรานำมาดูเป็นกล้วยตากชุบแป้งทอดวิธีการทำเขาทำยังไงนะคุณแนท
ใช่คือปกติจะเป็นกล้วยสดใช่ไหมวันนี้เปลี่ยนเป็นกล้วยตากเนี่ยแหละนุ่มหอมดีเริ่มจากการเอากล้วยตากอบน้ำผึ้งแป้งสาลีแป้งมันมาผสมให้เข้ากันตามสูตรเฉพาะจากนั้นค่ะนำน้ำตาลทรายเกลือมะพร้าวเนี่ยใส่ลงไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเติมน้ำเปล่าตามด้วยน้ำกะทิกวนส่วนผสมให้เข้ากันดีที่สำคัญคือย้ำนะแป้งมันต้องไม่เหลวหรือว่าข้นเกินไปตั้งกระทะค่ะไฟร้อนปานกลางน้ำร้อนได้ที่ปั๊บใส่ลงไปเลยนะคะกล้วยตากเนี่ยชุบแป้งลงไปทอดรอให้กล้วยมันลอยขึ้นมาเห็นมันลอยไหม
ใช่ ครับ
ลอยแล้วก็เป็นสีเหลืองทองอย่างนี้กลิ่นมันจะมาละหอมตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันขายได้แล้วค่ะราคาชิ้นละ2 บาทค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมใครอยากจะแวะไปชิมนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากนะครับที่เป็นแบบดั้งเดิมกล้วยตากไฮโซเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นกล้วยตากชุบแป้งทอดแวะไปได้นะครับที่ตำบลทุ่งโพอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรศัพท์ด้วยสำหรับหลายท่านที่อาจจะสนใจสั่งซื้อนะครับหรือว่าสนใจจะเรียกว่าไปสอบถามข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่นี่ขายไปถึงเมืองนอกเมืองนาด้วยที่สิงคโปร์แล้วก็ที่จีนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าใครมีกล้วยตากเหลืออยู่ในบ้านนะสักกล่องสองกล่องลองแกะมาชุบแป้งทอดให้ลูกให้หลานกินดูแล้วก็เป็นเมนูที่ใช่ก็น่าเด็กๆน่าจะชอบกินอ่ะมันน่าจะกรุบกรอบแล้วก็หวานฉ่ำข้างในเลยค่ะ
ครับ ทดลองก่อน ครับ เอาละครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณแนทเคยเล่าให้ฟังนะครับผมว่าการที่